ดวงของชาวราศีเมษ ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ การเงินเข้ามาดี มีรายได้มาก ดวงราชินีเศรษฐีมหาทรัพย์นะครับ การเงินมีลาภลอยใหญ่นะครับ มีทั้งโชคลาภวาสนาบารมีนะครับ อาจได้จับเงินหลักแสน หลักล้าน หลักสิบล้านได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ดวงของชาวราศีเมษนะครับ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้ สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภ การเงินให้กับชาวราศีเมษในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีเมษ นะครับนะอาจารย์เปิดไพ่มานะครับวันนี้ ไพ่ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับก็คือไพ่ ราชินีถือเหรียญ ไพ่ราชินีถือเหรียญนะครับหมายถึง การเงินที่มีทรัพย์มากนะครับนะฮะ การเงินที่ได้ง่ายมีทรัพย์ก้อนใหญ่อยู่ในมือ นะครับ ดุจเป็นดั่งราชินีนะครับมีอำนาจวาสนาบารมีพร้อมทั้งทรัพย์สินการเงินนะครับนั่นก็หมายความว่า ถ้าเราถามเรื่องการเงินนะครับแล้วมีไพ่อันนี้เกิดขึ้นในดวงชะตา ก็แสดงว่าชาวราศีเมษนะครับท่านจะมีทรัพย์ใหญ่ มีการเงินเข้ามาดี มีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์ใหญ่ได้โชคใหญ่นะครับนะใครที่ทำธุรกิจนะครับที่เป็นเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมาก อาจจะได้จับเงินแสนอาจจะได้จับเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับอันนี้นะนะฮะรวมไปถึงการมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับโชคลาภลาภลอยนะครับโดยแบบนี้ถือว่า ชาวราศีเมษนะครับ มีเกณฑ์ได้โชคลาภลาภใหญ่นะครับทรัพย์ดวงเศรษฐีนะครับดวงเศรษฐีราชินีมหาลาภนะครับราชินีลาภลอยนะครับนะฮะดวงโชคลาภลาภลอยก้อนใหญ่นะครับอยู่ในดวงชะตานะครับไม่แน่นะครับดวงของชาวราศีเมษนะครับท่านอาจจะได้จับเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับแล้วก็มีไพ่อะไรที่น่าสนใจอีกนะครับก็จะเป็นไพ่ สองถ้วยนะครับไพ่สองถ้วยคือ สิ่งที่ท่านพอใจ นะครับสิ่งที่ใช่ แสดงว่าถ้าชาวราศีเมษท่านใดนะครับคาดหวังเรื่องของโชคลาภการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับท่านจะประสบความสำเร็จนะนะครับวันนี้นะการทำธุรกิจการค้าตกลงกับใครนะครับก็จะตกลงกันได้ง่าย นะครับวันนี้นะ ดวงโชคลาภก้อนใหญ่ขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะครับท่านอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับนะดวงค่อนข้างที่จะได้เงินใหญ่ นะครับดวงที่จะได้เงินได้ทองแบบได้เงินก้อนใหญ่นะครับมีอำนาจวาสนาบารมีนะครับขึ้นมาแบบนี้นะฮะ งานที่ส่งเสริมนะครับของชาวราศีเมษนะครับก็จะเป็นงานด้านการขนส่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งคนส่งของนะครับนะฮะงาน งานเซลล์งานขายนะครับงานที่ขายของนะครับและได้คอมมิชชั่นต่างๆการเงินดีนะนะครับนะฮะ งานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของของสะสมนะครับของเก่านะฮะเครื่องมือเครื่องใช้เช่นเครื่องชงกาแฟนะครับเครื่องดื่ม ที่ ชงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็นต่างๆนะครับหรือว่าใครที่เปิดคาเฟ่หรือว่ากาแฟโบราณนะครับการเงินดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีไพ่ The Magician ขึ้นนะครับแล้วก็ยังส่งเสริมกับคนที่ทำธุรกิจค้าของเก่านะครับหรือว่าของรีไซเคิลด้วยนะครับวันนี้นะนะการเงินค่อนข้างดีนะครับงานด้านแลบเคมีนะครับก็ถือว่าจะส่งผลดีได้เงินเยอะนะครับนะฮะ และแบบนี้นะครับถือว่า เขาเรียกว่าเป็นดวงปาฏิหาริย์นะ นะครับ คนที่ได้ไพ่ The Magician เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา นะฮะ ถือว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้นะครับประทานพรให้ความสามารถนะครับให้ท่านมีแนวคิดใหม่ๆท่านใดที่จะไปดูงานใหม่ๆก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับงานใหม่ที่ท่านทำเนี่ยที่ท่านได้มาเนี่ยก็จะเป็นงานที่ทำให้ท่านเนี่ยมีการเงินเข้ามาดีนะครับหรือว่าท่านใดที่มีโปรเจกต์ของท่านเองเนี่ยอยากจะไปทำอาชีพเสริมต่างๆนะครับการเงินท่านก็จะดีด้วย ในดวงของชาวราศีเมษนะครับเขาบอกว่าถ้าตามไพ่นี้นะนะครับท่านจะมีช่องทางหาเงินแบบใหม่ๆนะฮะ ถือว่าเป็นผลดีมากเลยนะครับถ้าเกิดท่านลงมือทำการเงินก็จะเข้ามาดี นะครับวันนี้นะนะฮะ มีไพ่ พ่อปู่ขึ้นนะครับไพ่นี้เด่นเรื่องของการสอนการเรียนนะครับงานด้านการสอนพิเศษนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับศาสนานะฮะหรือถ้าใครนะครับที่ อธิษฐานขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินอะไรไว้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะการเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะนะครับวันนี้ มีไพ่เจ็ดดาบขึ้นด้วยนะครับนั่นแปลว่าแผนการ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษท่านจะประสบความสำเร็จนะครับ นะ การวางแผนที่จะไปทำการตลาดนะครับประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับการวางแผนที่จะออกปากเรื่องการเงินกับใครนะครับท่านจะประสบความสำเร็จนะครับการค้าขายต่างๆนะครับถือว่าค้าขายดีกำไรดีนะครับ ถ้าใครนะครับในช่วงนี้คิดจะเปลี่ยนหรือย้ายงานนะครับย้ายทำเลใหม่นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ได้ทำเลใหม่ที่ดีหรือว่าได้งานใหม่ที่ดีนะครับเพราะว่ามีไพ่ Temperance นะครับขึ้น อยู่ใกล้กับไพ่ พระราชินีถือเหรียญนะครับอันนี้ถือว่าถ้าชาวราศีเมษจะมองหางานใหม่นะครับจะได้งานที่ได้เงินเยอะกว่าเดิมนะฮะอันนี้นะ หรือว่าชาวราศีเมษท่านใดนะครับที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับมีธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ก็มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้ทำเลใหม่ๆที่ได้เงินเยอะกว่าทำเลเดิมนะครับ มาดูกันที่ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีเมษกันนะครับ ท่านต้องระวังคำพูดนะครับคำพูดของท่านเนี่ยอาจจะ ทำให้ท่านมีปัญหากับลูกค้าได้นะครับทำให้การเงินเนี่ยตกลงมาได้อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับนะฮะ ท่านต้องระวังมีคนมาหยิบยืมเงินท่านแล้วไม่ใช้คืนเพราะว่ามี The Death ขึ้นนะครับมีไพ่ เจ็ดดาบขึ้นนะฮะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ นะฮะการผิดกฎหมายต่างๆอันนี้ไม่ควรทำเลยนะนะครับนะเพราะว่ามีไพ่ The Death นะครับมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นแสดงว่าถ้าทำแล้วจะไม่ดีนะครับเสียหายเรื่องการเงินนะครับนะฮะ ก็อย่าไปทำนะอันนี้ถ้ามันผิดกฎหมายนะนะครับ แล้วก็ ใครที่ จะซื้อของซื้ออะไรนะครับต้องระวังให้ดีระวังได้ของไม่ดีนะครับได้ของไม่ตรงปกนะฮะหรือว่า มีของเสียหายได้นะครับ สรุปนะครับดวงของชาวราศีเมษ ท่านมีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่การเงินเข้ามาดีมีรายได้มากการเงินที่ได้จากการขายนะครับการเงินที่ได้จากการเป็นเซลล์ได้ในหน้านะครับได้คอมมิชชั่นนะฮะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของของเก่าของมือสองของสะสมประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องดื่มชงต่างๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นกาแฟร้อนกาแฟเย็นนะครับนะฮะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของของรีไซเคิลนะครับของเก่าของสะสมการเงินดีนะฮะ งานด้านแลบงานด้านวิทยาศาสตร์นะครับการเงินดีนะฮะ งานด้านการขนส่งนะครับมีการเงินเข้าไม่ขาดเลยนะครับนะรายได้เข้ามาดีนะครับค้าขายการเงินดีนะครับตกลงกับลูกค้าอะไรต่างๆครับมีเกณฑ์ได้เงินง่ายนะครับนะรายได้เข้ามาเยอะนะฮะ งานด้านการเรียนการสอนถือว่าดีการเงินเข้าดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับคำพูดต่างๆนะครับงานด้านการนวดนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของการนวดแผนโบราณนะครับหรือว่า เกี่ยวกับเรื่องของ การแพทย์แผนโบราณต่างๆนะครับการเงินเข้าดีงานด้านเกี่ยวกับการเดินทางนะครับประสบความสำเร็จการเงินดีนะฮะ ด้านโชคลาภนะครับถือว่าจะมีโชคลาภใหญ่ด้านการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับนะดวงการเงินก้อนใหญ่นะครับดวงราชินีเศรษฐีมหาทรัพย์นะครับการเงินมีลาภลอยใหญ่นะครับมีทั้งโชคลาภวาสนาบารมีนะครับอาจได้จับเงินหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านได้นะครับไม่แน่นะครับดวงชาวราศีเมษนะครับ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับ ก็ถือว่าดวงของชาวราศีเมษนะครับการเงินเนี่ยสุดยอดนะครับนะเด่นทั้งโชคลาภลาภลอยใหญ่นะครับเด่นทั้งเรื่องของการงานธุรกิจนะครับนะดูแบบนี้นะครับทำนายว่ารวยทำนายว่าดวงราชินีเศรษฐีมหาทรัพย์นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ อยากที่จะไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีเมษนะครับไหว้ขอพรกับพ่อปู่นารอด ไหว้ขอพรกับ พระแม่ธรณีนะครับ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีเมษนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภก็ใหญ่ๆกับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ